บ้านหนูอยู่ที่
ห้วยกรด
บ้านหนูอยู่ที่อำเภอ
สรรบุรี
จังหวัดของเรามีชื่อว่า
ชัยนาท
คนชัยนาทเราจะไม่ลืม
วัฒนธรรมท้องถิ่นนี่
คนชัยนาทเราเรียนสูงเท่า
ต้นตาล
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วิถีไทย ตาลโตนด เคียงคู่กับวิถีชีวิตชาวบ้านตำบลห้วยกรด อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท ฉันใด พวกเราชาว ตำบลห้วยกรด โรงเรียนห้วยกรดวิทยา ก็ จะช่วยกันอนุรักษ์ครับโดยประมาณ นะครับเมื่อได้น้ำตาลสดมาแล้วนะครับก็ มาเท นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นการแสดงนะครับ เทลงใส่กระบอกให้กับ แม่บ้าน ก็เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ให้ น้ำตาลนั้นลดอุณหภูมิด้วยความเร็วนะครับโดยให้น้ำตาลนั้นสัมผัสกับอากาศซึ่งถือว่าเป็นออกซิเจน นะครับ นะครับถ้าย้อนไป ประมาณสัก 50-60 ปีที่ผ่านมานะครับเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับเกือบทุกหลังคาเรือนประกอบอาชีพการทำ
นะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านรวมถึงนำเอาวิถีชีวิตอัตลักษณ์หลักนะครับของชาวห้วยกรดพัฒนาเนี่ย มาแปลงไปสู่ การแสดงนะครับที่สามารถจะทำให้พวกเราเนี่ยถ้าดูตั้งแต่ต้นจะได้รับทราบเลยว่าวิถีชีวิตจริงๆของคนห้วยกรดนั้นคืออะไร ในการจัดงาน ครั้งนี้นะครับ ต้องขออนุญาตเรียนว่า มี ความน่าสนใจในหลาย ๆ เรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมนะครับ การเผยแพร่นะครับในเรื่องวัฒนธรรมทางอาหารนะครับแล้วยังมีการจำหน่ายสินค้านะครับที่เป็นอัตลักษณ์ของคนห้วยกรดนะฮะมีการนำเอาสินค้าราคาถูกนะครับได้มาขายนะครับในช่วงการจัดงานในวันนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นเรื่องของการรักษาไว้ซึ่งตาลโตนด นะครับ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับจนถึงท่านมาเปิดศูนย์นะฮะอนุรักษ์เรื่องตาลโตนดณที่แห่งนี้นะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะต้อง รักและก็สืบสาน
แดงอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยน้องๆโรงเรียนห้วยกรดวิทยาได้นำมาเสนอ
คุณค่าก็คือสร้างความภาคภูมิใจ สร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชุมชนนะคะ งานวัฒนธรรมยังสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะคะ อย่างเช่น ปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีว่าอย่างเรื่องวิถีชีวิตด้านอาหารของ หรือจะเป็นเรื่องการแต่งกายนะคะ ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เรื่องการแต่งกายผ้าไทยอะไรต่างๆ
คนที่พิมพ์ก็อยากจะตัดไอ้คำว่าและเหลือเกิน จะเอาแค่อาหารพื้นบ้านจากตาลโตนดบอกไม่ใช่ คือมันไม่ใช่อาหารพื้นบ้านอย่างเดียว มันเป็นอาหารพื้นบ้านแล้วก็จากตาลโตนดด้วยนะคะ อาหารในวันนั้นนะคะ หลายท่านคงจะทานกันไม่ได้ เพราะว่ายังหนุ่มยังสาวเนาะทานกันไม่เป็น ก็คือต้มปลาร้าหัวตาล แต่ได้กำชับแล้วนะคะว่าอย่าใส่ปลาร้านะ ถ้าใส่มาจะตัดคอทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าหลายท่านไม่ทานปลาร้านะคะ แต่ชื่อเขาได้ชื่อต้มปลาร้าหัวตาลนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือยำหัวตาล หลายท่านคงไม่เคยได้ทานแน่นะคะยำหัวตาล คือเอาหัวตาลสดๆเนี่ยมาสับๆๆแล้วก็เอามายำนะคะ อันนี้คือจากตาลโตนดและนอกนั้นยังมีตาลลอยแก้วนะคะ ตาลลอยแก้วที่จะตั้งไว้ให้บนโต๊ะทุกท่าน
ต้องเรียนถามท่านรองผู้ราชการจังหวัดชัยนาทนะครับว่า วันนี้ต้นตาลทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นสงขลาเพชรบุรีหรือว่าชัยนาทของเราเนี่ยมันถูกตัดฟันหักโค่นไปเยอะมาก มีโอกาสไหมครับ วันต้นไม้แห่งชาติหรือวันสำคัญ ของเราเนี่ยเราจะฟื้นฟูเชิญชวน พี่น้องนะ ปลูกเข้าไปปลูกเข้าไปปลูกมากกว่าตัดมันเป็นไปได้ไหมครับรองครับ
ขอบคุณครับเป็นไปได้ครับ ที่อื่นไม่รู้แต่ชัยนาททำได้
เนาะ
นะฮะชัยนาททำได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้วยกรด นะครับสรรคบุรีอันนี้จะเป็นจุดนำร่องเลย นะครับว่า ชัยนาทเองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเกษตรกรยังทำนาดังนั้นเรา ยังปลูกฝังได้เราส่งเสริมได้เราให้ความรู้ให้ความสำคัญกับเขาได้
ครับ
นะครับ
สำคัญคือเมื่อเราจากไปแล้วลูกหลานเรา ทำยังไงครับจะให้เขารักต้นตาลเหมือนพวกเรารัก นี่นะครับ
ก็ต้องเป็นการปลูกฝังครับ
เนาะ
ให้ความรู้กับเขาตั้งแต่เด็กว่าสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาต้องไม่ลืมบ้านเกิดไม่ลืมวิถีที่เขาเคยปฏิบัติมา
เนาะ
นะครับอันนั้นอาจจะเป็นตัวที่ นอกจากจะสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่แล้วเนี่ยเขายังมีที่รองรับในกรณีที่เขาล้ม ก็ยังกลับเข้ามาได้
นะครับ
นะครับ
หรืออาจจะส่งเสริมให้แข่งขันกันด้วยการสร้างคลิป ตาลขึ้นมาและถ้าคลิปไหนมันบรรลือโลก ให้เขาเรียนไปเลยตลอดชีวิต เนาะรัฐต้องเป็นแบบนั้นนะต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับท่านครับ
มีครับมีครับมีครับ
ถ้ามีโอกาสทำได้ฝาก
มีครับโดยเฉพาะยิ่งที่ชัยนาทเนี่ยเราได้ มีโอกาสพิเศษกว่าคนอื่นเขานะครับที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่าน ให้ความสำคัญและท่านก็เสด็จมาทอดพระเนตรเป็นประจำ นะครับเท่าที่ผมมาจาก จังหวัดข้างเคียงเนี่ยเมื่อพระองค์ท่านเสด็จไปประทับ บ้านพักส่วนพระองค์ ก็จะมีพูดถึงว่า เราจะไปดูสวนที่ชัยนาทเพราะใกล้ นะครับแล้วก็มาง่ายนะครับอันนี้พระองค์ท่านให้ความสำคัญจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะในวันนี้นะคะก็เป็นการแถลงข่าวนะคะการจัดงานวิถีถิ่น วิถีไทย ใส่ใจตาลโตนดนะคะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในการจัดงานในวันนี้นะคะก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์และต่อยอดนะคะและในวันนี้ยังมีน้องๆเด็กๆนะคะเพื่อให้เขาได้มาเห็นความสำคัญของตาลโตนดค่ะ
ครับ
วันนี้ในโอกาสที่นะครับอำเภอสรรคบุรีร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทได้จัดงาน วิถีถิ่น วิถีไทย ใส่ใจตาลโตนดนะครับระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะได้ประชาสัมพันธ์ การอนุรักษ์ตาลโตนด นะครับ ให้กว้างขวางยิ่งขึ้นก็ขอขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับที่จัดงานนี้จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
ปรบมือทุกท่านหน่อยครับ
น้ำตาลสดห้วยกดค่ะ
อันนี้ดอกตาลและลูกตาลค่ะ
ขนมตาลร้อนๆครับ
ถุงผ้าลดโลกร้อนค่ะ
อันนี้สบู่ตาลค่ะ
ถุงผ้าลดโลกร้อนครับ
ดอกไม้ทำจากใบตาลค่ะ
ผู้หญิงอ่ะ
ตะกร้าจากใบตาลค่ะ
และนี่ก็คือไม้นวดจากก้านตาล
นี่ก็คือโคมไฟของก้านตาลนะคะ
ข้าวหมากน้ำตาลโตนดค่ะ
ลูกตาลลอยแก้วค่ะ
โลกนี้มีสองอย่าง กลางคืนกลางวัน นะมืดกับสว่าง และมีดิบกับมีสุก ของทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วสุก ทำไมสุก คือเขาแปรรูปจากของดิบให้มันสุกและมีคุณค่า และให้ใสสว่างของดิบอยู่ตรงนู้น พวกนี้คือของสุก คือ อาจารย์ จากมหาวิทยาลัยอะไรนะฮะ
เทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ
ท่านมาช่วยส่งเสริมท้องถิ่น พัฒนาของดิบให้เป็นของสุกชี้ทางสว่างให้ เหมือนเป็น สมเด็จ พระพุทธเจ้า มาชี้ทางธรรมใช่ไหม ทางว่าจะทำยังไงให้มันขายได้
ครับ
ทำยังไงให้มันเติบโตแมนบอ พวกนี้ยังมืดบอด เรื่องปัญญา อาจจะ อาจารย์มาชี้ทางทำให้ อาจารย์ชี้อย่างไรที่จะทำให้ต้นตาลเนี่ยมันมากขึ้นเยอะขึ้นแล้วแปรรูปสร้างมูลค่าให้ชุมชนท้องถิ่นเพิ่มขึ้นครับ
ครับในกรณีที่อยากจะให้ อนุรักษ์ตาลไปด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยอาชีพที่เกิดจากต้นตาลเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้ววัสดุที่เหลือทิ้งทางการเกษตรตอบโจทย์กับของรัฐบาลในเรื่องของ BCG นะครับซึ่งวันนี้ มากกว่านั้นก็คือมีผู้สูงอายุมากขึ้นดังนั้นจึงเอาผู้สูงอายุเนี่ยครับมาเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันชุมชนนะครับโดยสร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากตาลโตนดนะครับหรือของเหลือทิ้งจากตาลโตนดและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับประเภทอาหารโดยใช้ตาลโตนดเป็นองค์ประกอบครับผมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นงานวิจัย
ครับงานวิจัยครับ
นะ อย่างกรณีชาวบ้านผลิต ข้าวหมากอยู่แล้วเนี่ยเราก็ส่งเสริมว่าเอาใช้น้ำตาลโตนดสิ
ใช่ครับ
มันจะหอมกว่าอร่อยกว่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
หรือสบู่
ครับ
จากตาลใช่ไหมครับ
ครับผม
หรือเศษจากตาลอะไรต่างๆก็มาดัดแปลงให้มันดูดีแล้วก็มีค่า
ครับ
ซึ่งมันอย่างที่อาจารย์บอก BCG นั่นคือโลกกำลังเป็นไป รู้ไหมครับว่า BCG คืออะไร อันนี้เขาจะรู้แค่ ABC ใช่ไหมเราทำ ABC เป็น BCG ถูกต้องไหมครับ พวกนี้จะรู้ว่าขนมปังปี๊บอ่ะมันมี A ถึง Z ไงแล้วกิน A B C รู้แค่นั้นเนาะ เนี่ยอาจารย์จะมาชี้ทางทำให้เป็น BCG ทำด้วยรักโลกด้วย เข้าใจบอ
เข้าใจบอเข้าใจค่ะ
วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้ไม้คางตาลนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ท่านี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาปวดเมื่อยไหล่ตึงไหล่ติดนะครับ เราก็จะใช้คางตาลในการคลายเส้น โดยตรงนี้ครับเรียกว่าปลาย ด้านนี้เรียกว่าด้านกกนะครับ เราจะ จับเป็นท่านี้คล้ายๆกับการคอน หาบน้ำสมัยก่อน ครับ เราก็กดพอไหวนะครับ นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราต้องทำสองข้างนะครับ เพื่อให้ไหล่เนี่ยสมดุลกัน ไหล่ที่ติด ก็จะสามารถยืดคลายได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้คือท่าบริหารไหล่ติดนะครับ ดอลลี่เลยนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 อีกหนึ่งท่านะครับสักหนึ่งท่าเป็นสำหรับคนที่มีปัญหา หลังปวดปวดหลังหลังโก่งนะครับ เราจะใช้ท่านี้ในการบริหารสูดลมหายใจเข้าแอนอกไปข้างหน้าให้มากที่สุดนับถึง10นะครับ ดูด้านหลังนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลังก็จะตรงขึ้น คนที่ปวดหลังก็จะหายจากการปวดหลังมีสุขภาพที่ดีมีจิตใจที่แจ่มใสครับ
ประเทศของเรามีชื่อว่าประเทศ
ไทย
จำได้ไหมครับ
จำได้
ถ้าจำชื่อประเทศของเราได้ต้องจำชื่อโรงเรียนของเราได้โรงเรียนของเรามีชื่อว่า
โรงเรียน วัดจันทร์
วัดจันทร์ วัดจันทร์นะครับ แล้วนี่ลูกอะไรจ๊ะ
ลูกตาล
เคยอ่านกลอนแปดของสุนทรภู่ไหม
ไม่เคย
เยี่ยมเลย นะสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านเขียนไว้ว่าอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายแต่ถ้าพวกหนูเนี่ยนะพูดจาไพเราะเพราะพิงเจอผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หนูพูดจาไพเราะเนี่ยนะเขารักใคร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหนูก้าวร้าว ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็เที่ยวไปว่าเขานู่นนี่ ผู้ใหญ่ก็ไม่รักหนูใช่ไหมครับ สรุปว่าโรงเรียนของเราชื่อ
พระจันทร์
วัดจันทร์คุณครูสอนให้เราเป็นเด็กที่มีกิริยาวาจาดีใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงนี้ที่อื่นอาจไม่มี
แต่โรงเรียนเรามี
แต่ นั่นเนี่ยที่อื่นไม่มีโรงเรียนเรามี เพราะนั้นนี่คือเอกลักษณ์นี่คืออัตลักษณ์นี่คือวัฒนธรรมพื้นถิ่นเนาะของบ้านเราบ้านเราชื่อว่าบ้าน
บ้านก็บ้าน
<laughs> ห้วยอะไรนะ ห้วยกรดนะครับอำเภอ
สาลังเล
สรรบุรีนะครับมีวีรชน
ถือ
ใช่ไหมครับ วีรชนที่ต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองใช่ไหมครับ
ใช
จัด่งานทุกปีการเป็นคนดี แม้ว่าเขาล่วงลับไปแล้ว ชื่อเสียงยังอยู่ค้ำโลกค้ำชาติไปเลยฉะนั้นพวกหนูจะเป็นคนดีไหมครับ
เป็น
<laughs> มีวัฒนธรรมดี มีโรงเรียนดี และทำความดีนะครับเพื่อบ้านเพื่อเมือง มีโอกาส เรียนหนังสือสูงๆไปแล้วจะกลับมาบ้านเราไหมครับ มาช่วยกันพัฒนา พื้นที่ที่เราอยู่ให้ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ เด็กๆที่นี่น่ารัก เหมือนกับวัฒนธรรมตัวนี้นะครับมันจะดึงดูดให้ผู้คนต่างถิ่นเข้ามาบ้านเรา กรุงเทพไม่มีแต่บ้านเรามี น้ำตาลที่เรากินบางคนไม่รู้ว่ามาส่วนหนึ่งมาจากนี่เนาะ น้ำตาลที่นี่หวานไหมครับ
หวาน
<laughs> เพราะว่าเราพูดจาไพเราะน้ำตาลก็หวานคนก็อยากมาจะจำวันนี้ไปอีกนานไหมครับ <laughs> <laughs> หนูดูเสื้อของคุณพี่เขานะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นลายอัตลักษณ์เขาเอาใบไม้ที่อยู่ทางใต้เนี่ย นะ
มาเพ้น
เห็นไหมครับอัตลักษณ์ของนราธิวาส
ก็มาเพ้น
ถูกต้องไงอันนี้ก็เป็นอัตลักษณ์ขึ้นมาที่อื่นไม่มีแต่ทางใต้มีเหมือนบ้านหนู หนูมีลูกตาลวัฒนธรรมเกี่ยวกับตาลใช่ไหมครับ
ใช่
คนที่อื่นก็อยากมาดู นี่วัฒนธรรมทางใต้เหมือนกันครับก็เป็นสิ่งที่ดี นี่วัฒนธรรมก็เชื่อมชิดกัน แล้ววันนี้หนู มีใครบ้างที่ขึ้นตาลได้
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ ไม่มีใครอยากขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่น้องเรามีใครขึ้นได้บ้างลุงป้านะอา
ไม่
ไม่มีแล้วนะครับมันกำลังจะสูญสิ้นไปแต่ว่าวันเนี้ยทาง ส่วนของผู้รับผิดชอบเขาก็มารื้อฟื้นให้รู้ว่าที่นี่เคยมีอย่างนี้อย่างนี้ดีไหมครับ
ดี
<laughs>
ผมกับน้องครับเป็นมัคคุเทศก์นะครับ
อ่า
อยู่ส่วนของในจังหวัดนะครับ
อ่าอ่า
วันนี้ก็จะได้มาช่วยกันประชาสัมพันธ์สำหรับงานตาลโตนด
เนาะ อ่าฮะ
นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ
เนาะ อ่างานจริงจะจัดวันไหนครับถึงวันไหน เอาวันนี้แถลงข่าว
วันนี้แถลงข่าวนะครับงานจริง
อ่า
ค่ะงานจริงจะจัดวันที่
อ่า
16 แล้วก็วันที่ 24 มิถุนายนนี้ค่ะ
16 ถึง 24
16 ถึง 24
ที่นี่
ที่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรี
อ่า
นะครับ
เราต้องการจะเผยแพร่วัฒนธรรม ของพี่น้องชาวตาลอย่างไรไม่เป็นไรลุงมี
นะครับเราต้องการที่จะเผยแพร่ ภูมิปัญญานะครับแล้วก็วัฒนธรรมนะครับของการทำตาลโตนดนะครับซึ่งนับวันนะครับยิ่ง
อืม
หาชมได้ยากนะครับแล้วก็การที่จะมีคนสืบสานหรืออนุรักษ์เนี่ยนะครับ
อืม
ลดน้อยถอยลงไปนะครับฉะนั้นงานนี้จึงมีคุณค่ามากครับสำหรับการอนุรักษ์การทำตาลโตนดนะครับในจังหวัดชัยนาทนะครับ
อ่า ครับก็เลย จะแถมให้นิดนึงเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้คนตัดฟันตัดโค่นแล้วไม่เห็นคุณค่ามันเหลือน้อยลงน้อยลง ถ้าจะมีวันใดวันหนึ่งมีการปลูกป่า เราเอากล้าตาลเนี่ยไปปลูกจะดีไหมครับเพื่อมันขยายไปเนาะ
ดีมากๆเลยครับในชุมชนนะครับก็เริ่มแล้วนะครับ
อ่า นะ อ่า
นะครับมีการปลูกตาลโตนดเป็นประจำนะครับมีวันตาลโตนดของชัยนาทด้วย
อ่า อืม
นะครับซึ่งปลูกในปีหนึ่งเนี่ยหลายร้อยต้น
อืม
นะครับก็ได้น้องๆหนูๆนะครับในโรงเรียนวัดจันทร์นี่แหละนะครับ
อืม
มาช่วยกันปลูกตาลโตนดนะครับ
นั่นเยี่ยม
พี่จะขอส่งต่อการดูแลต้นตาลให้น้องๆนะคะ
เอารับไป เอาปรบมือครับ เยี่ยม <laughs> เอ้คนรุ่นใหม่รับไปแล้วฉะนั้นจะไม่มีการขาดช่วง ตาลของชัยนาทใช่ไหมครับ เห็นไหมลูกนี่คือน้ำตาลที่เรากินน้ำตาลปึกไหม หรือน้ำตาลอะไร
น้ำตาลโตนดค่ะ
น้ำตาลโตนดเราเรียกงี้นะ
น้ำตาลโตนดห้วยกรดนะ
ถ้าเราเทียบกับน้ำตาลปี๊บในตลาดอันนี้แพงกว่าไหม
อันนี้แพงกว่าอร่อยกว่ามันแพงกว่าน้ำตาลโตนดนะคะเป็นน้ำตาลที่มีรสชาติกลมกล่อม กินแล้วเบาหวานไม่ขึ้นนะคะ
โอ้เป็นไปได้ไง
ค่ะ เป็นไปได้แล้วเรื่องจริงเพราะว่าเราได้ไป
เดี๋ยว
แพทย์อะไรได้ไปพิสูจน์อะไรมาหมดแล้วตรวจค่ะ
พิสูจน์แล้ว อย่าหลอกนะ
ไม่หลอกค่ะคนห้วยกรดไม่หลอกคนนะคะพูดจริงค่ะ
ครับ และสำคัญสุดหนูหนูจำไว้นะครับ สมเด็จพระเทพ
ใช่
ท่านมาปลูกต้นตาลไว้ที่นี่ต้นหนึ่งนู่นน่ะตรงนี้หนูนั่งตรงนู้นเห็นไหม
ค่ะ
นี่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
ท่านทรงเล็งเห็นนะครับนี่ส่วนสูงของประเทศเล็งเห็นเพราะ นี่คือคุณค่าอย่างใหญ่หลวง นะครับจำไว้นะลูกนะ คุณป้าพูดอีกมันดียังไงกับชุมชนเรา
มันดีนะคะมันเป็น ตั้งแต่วิถีของคนห้วยกดนะคะสมัยก่อนน่ะคนห้วยกดก็จะทำนาด้วยแล้วก็ทำตาลด้วย และก็มันจะดีกว่าที่อื่นน้ำตาลของห้วยกดนะคะเพราะเป็นดินที่ดีไม่จะไม่เหมือนพอไปถึงสัพยาแล้วน้ำตาลยังรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ
อืม เหรอ
ใช่น้ำตาลห้วยกดมันจะรสชาติกลมกล่อมหวานก็ไม่หวานแหลมมันจะนุ่มนวลค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะแล้วก็ไม่แข็งมันจะต่างกับน้ำตาลปี๊บมากนะคะ
เนาะ
ค่ะมันจะหักได้นะทุกคน
หนูลองชิมแล้วบอกโอ้รสชาติเป็นยังไงนะเออ
นะ อ่ะชิมเลยลูก อร่อยไหม
อร่อยไหมพูด
อร่อยไหมอร่อยไหมพูดสิ อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
มากค่ะ
อ้าวเร็วชิมลูกชิม
<laughs> ชิม
อ้าวชิมอ้าวเอายายป้อนลูกยายป้อนเอออร่อยไหมลูกบอกหน่อยนะบอกความจริงนะ
เด็กๆชิม <laughs> อ่า
อร่อยไหมลูก
<laughs> อ่า อ่าเนี่ย ป้อนคนนี้หน่อยคนนี้หน่อย
ครับ
เอออ่ะ
มือสะอาดไปล้างมาแล้ว
สะอาดสะอาดสะอาดหน่อยหน่อยหน่อย
ค่ะอร่อยนะ
คนนี้เป็น
ไม่เป็นเบาหวานกินแล้วไม่เดี๋ยว
มัคคุเทศก์ บอกรสชาติ
อร่อยป่ะ
อร่อยมากครับหอมมากเลย
อ่าอ่า
น่าเห็นไหม
อ่า
ของเราแท้ไม่เจือปน
<laughs> เออ
ค่ะ
โอ้สุดยอด
คนเนี้ยสวยกินตลอด
เลย
เนี่ยถึงสวยอะเขากินตลอดเลยมาให้กดนานแล้ว
นั่น <laughs> นะคุ้นเคยกัน
ค่ะคุ้นเคยกัน
เออเออ
เดี๋ยวเรากินมั่งนะ
<laughs> คุยเลยเป็นไง
อร่อยมากนุ่มนวลหอมหวานกินแล้วติดใจกินแล้วอยากไป
<laughs> เออ เอ๊ะ จ้าจ้า โชคดีได้มาชัยนาทผู้คนเก่งกาจชัยนาทของไทย อยู่สรรบุรีห้วยกดยังไง วัฒนธรรมเรื่องตาลลือไกลนี่ชัยนาทของเรา รองผู้ว่ากำลังปลูกต้นตาลผู้คนหน้าบ้านโอ้ต้นตาลไม่มีเงา แล้วจะยืนยง ยืนยาวเพื่อลูกเพื่อหลานของเราขึ้นต้นตาลกันทุกทุกคน <laughs> อ้าวแต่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  แต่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 ละลำตำ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง